สวัสดีครับทุกคน วันนี้ซันจะมาจับ
ปลาทอง
เออ มาดูกันว่าซันจะจับได้กี่ตัว ตัวแรกนะครับจะได้ไหมเฮ้ยเกือบได้เกือบได้ อันแรกของซันในชีวิตเลยนะครับเฮ้ยได้เลยโอ้โหโอ้โห
ได้อย่างรวดเร็ว
ตัวเดียว ครั้งแรกก็ได้เลยทุกคน ปลาทองขึ้นมาดุดๆๆอยู่บนกระดาษโดยไม่ขาดเลยนะทุกคน
ขาดนิดหน่อยเอง
แต่ที่สังเกตดูเมื่อกี้คือมันอยู่ตรงข้อตรงลวดพอดีอ่ามาดูอันที่สอง อันที่สองเอออันที่สองขาดไปแล้ว
<laughs> มันมันไป้โดนใส่
โอ โน
ใส่หญ้าที่มันอยู่ใต้แล้วนะ
เออ ยี่สิบบาทได้ได้สองอันนะครับตักมาได้หนึ่งตัว โอเคเลยนะครับทุกคน ป๊าป๊าซันชิโร่เคยตักมาก่อนไม่เคยได้เลยนะครับซันชิโร่ครั้งแรกก็ได้เลยโอ้ ดูสิ สวยเลยปลาตัวนี้ตัวใหญ่ด้วยนะครับทุกคนก่อนกลับเราก็พาซันมาเล่นบ้านลมนะครับ นี่หลังจากที่เราเอากลับมาบ้านเราก็มาใส่ขวดโหลแก้วนะครับ
น่ารักเลย
เออ เห็นชัดไหม
ตัวนี้ทำไมมันเริ่มมีสีดำๆอะไรวะตรงคีบด้วย
เออตรงที่มันมีสีดำนิดนึงเนาะมันจะเหงาไหมเนี่ยเราหาเพื่อนให้มันดีไหมเรากลับไปเอาเพิ่มมาอีกสักตัวไหมได้ไหม
ดี สองตัวดีไหม
ได้ได้ได้งั้นเดี๋ยวเรากลับไปตักปลาเพิ่มดีกว่า เรากลับมาอีกครั้งนะครับที่งาน
ปอยหลวง
ครับอยู่ข้างๆบ้านซันชิโร่เองครับก็คือมาเดินทางมาโดยการเดินได้เลยนะครับเรามาตักปลาเพิ่มเพื่อหาเพื่อนให้มันนะครับมาดูกันเราจะได้ทั้งหมดกี่ตัว นี่ดูสิอุ้ยมันขาดง่ายมากเลย ปุ๊บทำไมหลังๆนี้มันขาดง่ายมากเลยเนาะซันเนาะไม่เหมือนอันแรกของซันเลยอะ
ใช่
อุ้ยขาดหมดเลย
<laughs>
สุดท้ายเราก็ได้มาทั้งหมด
สองตัว
ว้าว ก่อนกลับเราจะมาตัก
มัจฉา
มาดูกันว่าซันจะได้อะไรมีโชคหรือเปล่าอุ้ยได้เลขหนึ่งเลยนะทุกคน มันคือของเล่นนั่นเอง
แดง ฟ้า
อ่า
ตอนนี้เราได้มาอีกสองตัวแล้วเนาะ
ใช่
ให้มันมาเป็นเพื่อนเหมือนกันเนาะ
นี่เราหาถังใหม่ให้มันนะตะกี้ขวดแก้วมันเล็กไปแต่ตอนเนี้ยมันยังขาดออกซิเจนเราอันนี้ใส่ให้มันก่อน
ที่ซ่อนมันนะ
อืมอันนี้นะไว้มันเป็นที่ซ่อนนิดนึงประดับให้มันนิดนึง
ตรงนี้ไง
ใช่แล้วเดี๋ยวเราเราไปหา
หาออกซิเจนให้มันก่อน
นะ ใช่เรามีออกซิเจนอันเก่าอยู่มันไม่ใช่ออกซิเจนมันเป็นน้ำพุอันเก่าเดี๋ยวเราลองมา adapt ใช้ดูนะ
โอ้ ทำไมมันดูห
โอเคิ
วจัง
มันหิวไหมเดี๋ยวเราเอาอาหารให้มันด้วยแป๊บนึง
โอเค
อันเนี้ย อันเก่าของเรามันเคยเป็นน้ำพุแล้วมีต่อมาทำรังด้วยเห็นไหม
เฮ้ยแตน
<laughs> นี่เราถอดมันออกมานะมันต่อแตนไม่รู้เนี่ย แล้วอันนี้เป็นปั๊มของมันนะเราถอดมันออกมาแล้ว
เย้
อืมเพื่อมาทำน้ำพุให้ปลาของเราลองเสียบปลั๊กดูว่ามันดีไหมเสียบปลั๊กดู นี่มีไฟด้วย ดีอยู่ดีอยู่
โอ้ย
มีลมไหม
มันกดน้ำออกมาเลย
เออ
กด กด
ยังมี
กดน้ำ
โอเคเดี๋ยวเราไปใส่ในตู้ปลาเรานะปลาพวกนี้มันต้องการออกซิเจนด้วยนะถ้าไม่มีออกซิเจนมันจะตายนะ
นี่ไง
อืมใส่น้ำพุให้มันให้มันมีฟองเอออย่างเงี้ย
มันพุ่งออกมาแล้ว โอ้เย่ได้แล้ว
เออให้มันลงมาเกิดเป็นฟอง
อันนี้คืออาหารปลาเนาะ
ใช่เราได้มาจากร้านเมื่อกี้เลย เขา ขายให้เราซองสิบบาทนะทุกคน อันนี้เราใส่ให้มันกินไปแล้วรอบหนึ่ง
เรา นี่มันแคบๆเราไปหาที่ใหม่มาวางก่อนไหม
เดี๋ยวเราไปซื้อซื้อตู้ปลามาเลยดีกว่า งานนี้เล่นใหญ่เลย จากเดิมตักเล่นๆ ตอนนี้คือต้องซื้อตู้มาเลยใช่ไหม
ใช่ ตู้ปลา
<laughs> โอเค เดี๋ยวเราไปช็อปตู้ปลากัน มาดูกันว่าจะได้ตู้ปลาแบบไหน เฮ้ย นี่เราสั่งตู้ปลามาแล้วนะครับ สองสามวันหลังจากที่เราสั่งตู้ปลามา
อืมดีอยู่นะ เราเอา
มันมีอะไรบ้างเนี่ย อันนี้เป็นกองกองเราเล่นใหญ่เลยนะ อันนี้เป็นออกซิเจนของมัน นี่เป็นปั๊มออกซิเจนมาเลยนะ
เอา
และนี่เป็นตัวที่ให้อาหารปลา
เอา เราเติมน้ำกันเลยไหม
โอเค เติมน้ำนะ อันนี้เราใช้น้ำกินเลยนะปลาจะกินไง
อุ้ย แต่อย่าเทเยอะเกินนะนี่เลยอ่ะ
อือฮึอ่ะเราใส่ bubble ก่อนนะ ตัว bubble ตัวเนี้ยที่เราได้มา มันจะเวลาไฟดับมันก็จะทำงานท่อนมีแบตเตอรี่ด้วย มีท่อท่ออากาศสองท่อ
สำรอง
อืม
อ่านี่ไงที่เสียบปลั๊ก
อ่ะนี่ใส่หัวนี่นะ
โอ้เหมือนที่เลียวแมวเลย
ตอนนี้ตัวกันกันย้อนนะทุกคน
นี่เราตัดมันก่อนเนาะให้มันพอดีนะ
อือฮึ ลองเสียบปลั๊กดูนะ
อ๋อเนี่ยของ
อ่า
อ๋อมันไม่รู
อือ้ฮึ ต่อไปเป็นกรองน้ำนะลูก
ต้องค่อยๆนะเพราะเดี๋ยวมันจะแตก
โอเค แล้วตรงนี้จะเป็นระดับน้ำนะครับทุกคน เราเติมน้ำให้ถึงระดับนี้
โอเคเราน้ำมาเราเทลงไปต่อ อ๋อ
ต่อไปเอาปลามาใส่นะ เราใช้มือนี่เลยลงไปแล้วนะหนึ่งตัว สองตัว สามตัว นี่ ตรงนี้จะให้อาหารมันใช่ไหม ตอนนี้ติดตรงนี้
มันมีแค่อย่างเดียว
วันนี้นะ ใช่แล้ว บ่อปลาทองของเราก็สำเร็จแล้ว
เดี๋ยวยังไม่มี
สามารถทำ
อืม
บ้านให้มันอยู่
เดี๋ยวเราค่อยหาอะไรมาตกแต่งแถวๆนี้เนาะ เป็นบ้านเล็กๆให้มันหลบซ่อนอยู่ในนี้นะ ลูกตั้งชื่อมันว่าไงดีมัน
เรียกตามสีมันไหม
เออ เอาดิ ตัวดำสุดเรียกว่าอะไรได้
แบ็ค
ชื่อ black ใช่ไหม ตัวตัว black คือตัวตัวสีดำตัวนี้ นี่ตัวนี้ตัวนี้ตัวชื่อ black
ใช่ ตัวนี้จะเป็น orange เนาะและตัวนี้จะเป็น
ใช่มีตัวนี้
white เพราะท้องมันขาว
อ่า มีท้องขาวชื่อ white ใช่ไหมแล้วจะมี
แต่ท้องมันขาวมากเลยตัวนี้ฉันเลือกมันว่า
orange อืม
white ละกัน
โอเค โอเค
คลิปนี้ขอลาไปก่อนนะ
แล้วเจอกันคลิปหน้า
บ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ